เที่ยงนี้กินอะไรดีครับ อ่อมซี้นคือเก่าครับนี่ ผักสามสวน เดือด นี่ครับ อ่อมขมครับ มี แยกไปก่อนครับ ใส่เนื้อลงไป เนื้อครึ่งโล บัว ใส่ผักลงไป ผักสามสวนนี่ก็ครับ <laughs> อาญะ แม่บาด กินผักปันผักแมงบง เออ จะแซ่บบ่ครับ ชิม ชิม ฮ้อน <laughs> ครับ ครับ